สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่ง พฤศจิกายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับต้นเดือนนี่ครับต้นเดือนเฮานี่ครับ ราคาควายแม่ลูกควายสาวควายทองครับเป็นจังไดนี่ครับ ควายผู้นี่ครับควายเนื้อนี่ครับ ควายน้อยนี่ครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่นะครับท่านใดเข้ามาแล้วนี่ครับ บรรยากาศมุมสูงเฮาครับตลาด อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับนี่ครับเปิดทำการทุกวันพุธ และก็วันอาทิตย์ครับนี่ครับ ควายค่อนข้างหลายอยู่ครับมื้อนี้นี่ครับ โซนผมจะเป็นควายเนื้อครับเด้อ โซนไกลๆหมวกแดงๆมาครับนี่ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาอัปเดตราคา ควายไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับ
เอาไปไล่ให้เราบัด
เอานี่ครับ
เอาไปหา
ขี่ควายเลี้ยง <laughs> ขี่ควายเนี่ยเอาสุดยอดเลยเอาดีครับเอาเบิ่งเอา ควายตัวนี้เชื่องดีขี่ก็ได้เลี้ยงก็ได้นะครับเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านขี่โซ่เลยเทื่อละสี่คนเลยบอกว่า
สี่สี่คนเลย
เล็กหน่อยขี่เทื่อละสี่คนอยู่บ้านนะครับสุดยอดเลย ตัวนี้
เอาลงละ
โอ้ข่าวทาเลยเอาลงก็ได้พ่อวันนี้เอามัน สิต้นมัน <laughs> นี่ครับขี่ยางเลาะขายได้ซื้อได้ครับนี่ตัวนี้ โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอดเลยขี่โซ่เลยครับตัวนี้เชื่องดี ห่วยแบบนี้คือซื้อไปขี่ได้แท่นมาเลยบ่พ่อ
เมียเมียแทนมาเลย
ราคาเท่าไหร่แบบนี้ ขี่ได้พร้อม
มาเอาหาสิบหาแล้วมันมีไว้ถามเลย
เอาอยากได้ห้าสิบห้า
แม่น
นี่ครับเป็นราคาห้องไว้
ต่อรองก็ได้
โอ้เขาท่าเนาะครับเนาะขี่ก็ได้ตัวนี้
พี่ก็ได้คือเที่ละสามหุ่น
ขึ้นเทอละสามละสี่เล็กหน่อยขึ้น
แม่นขึ้นหัวก็ได้
ผู้ใหญ่ขึ้นได้เทอละคน
เที่ละคนสองคนได้อยู่ผู้ใหญ่ก็ดี
นี่ครับ ผู้ใหญ่กับคนสองคนโอ้เขาท่า สูงประมาณเมตรสามสิบห้าบวก ขี่ไปว่าผ้าผู้สาวไปลอยกระทง
สิไปขี่ลอยกระทงอยู่เมื่อคืนนี่
นี่ครับตัวนี้
ฝนก็ตกอยู่บ้านนี่วะ
ห้าสิบห้า ขี่ผ้าผู้สาวไปลอยกระทงพ่อปะ
แม่น
<laughs> นี่ครับพวกหางเชียงสายเพื่อนควายยักปีละพ่อแบบนี้
สามปีกว่า
สามปีกว่านี่ครับอืมนี่ครับห้าสิบห้าครับเด้อ
แม่น
ฝากเบอร์โทรไปในพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดสามสองแปด
เจ็ดสามสองแปด อยู่อำเภอใดพ่อ
สำโรงครับ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลเฮา
ครับ
นี่ครับสำโรงจังหวัดอุบลครับเด้อตัวนี้นี่ครับซื้อไปขี่แท่นมาแท่นอิหยังไหน
บ่ได้
<laughs> ตัวนี้
ไปหน้าบ่ได้เติมน้ำมันหรอก
ไปหน้าบ่ต้องเติมน้ำมันยากนะครับ <laughs> เหมาะเลยตัวนี้เอาที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับมือนี้ครับขอบคุณครับ
ที่ได้สมได้
ชี้ได้สมได้สมเพื่อได้วะสัน <laughs> เอาครับขอบคุณครับ เบื้องตัวแรกแห้งมันไหมครับแม่ลูกโคมแม่ลูกลูกเปิดเกิดได้อาทิตย์หนึ่งเนาะนี่ครับ
เดียวครับ
ลูกเพิ่งเกิดได้อาทิตย์หนึ่งเป็นบักเถิก ลูกประมาณตัวที่หาเนาะนี่ครับ ลูกบักเถิกนะครับหน่อยๆเพิ่งเกิดได้อาทิตย์หนึ่งมันว่านี่ครับ บักเถิกหน่อยของจ้องหน่อยนะครับของจ้องหน่อยๆนะครับ นี่ครับแม่ลูกโคมแม่ลูกลูกตัวที่หาประมาณตัวที่หานะครับหน้าตาแม่เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนนะครับ หน้าตาแม่เพิ่น วงเขายาวครับนะครับลูกเบิ่งเอานะครับเด้อนับบักเบิ่งผมนับบ่ไหวนะครับแบบนี้นี่ครับนับบ่ไหวเลย นับเบิ่งเอาซอยกันนี่ครับเบิ่งเขาเพิ่น นี่ครับวงเขาเพิ่นนี่ครับ เขายาวครับตัวนี้นะครับแข้งขาดีนี่ครับลูกประมาณตัวที่หาเปิดราคาเท่าไหร่แม่ลูกโคมนี่
เปิดไปสี่หมื่นหาครับราคาบานๆเลย
ราคาสมาชิกเลยสี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อีก นี่ครับสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับโคมนี่ ลูกน้อยๆนี่ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งลูกเพิ่นนี่ครับสี่หมื่นห้าพันบาทโคมแม่ลูกโคมนี่ครับหายากอยู่ครับราคานี่ แต่ว่ากับลูกก็ได้หลายตัวเนี่ยนะครับ ก็เรียกเลี้ยงเอาลูกเพิ่นนะครับลูกตัวเถิกนะครับ ลูกค้าเกี่ยวไทย นี่ครับ ลูกก็ดีนี่ครับ นี่ครับลำตัวแม่อีกด้านหนึ่ง แต่ว่าหังได้หลายลูกในยักหน่อยนี่ครับก็ตามราคานะครับเนาะนี่ครับเอาโคมแม่ลูกโคมนี่ก็ผ่านไปเหมาะๆเผื่อมีผู้มักนำนี่ครับ เอาฝากไว้โทษไปไหนน้อง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสองเจ็ดหนึ่ง
สามสองเจ็ดหนึ่ง
นายฮ้อยสิงห์ตะการครับ
นายหอยสิงห์ตะการ เอาตัวนี้เป็นโคมของนายหอยสิงห์ตะการใช้มากระโทรมาสี่หมื่นห้าพันบาทเป็นราคาห้องไว้ต่อรองได้ครับโอเคครับ แม่ลูกโคมนี่หกหมื่นห้าพันบาท ลูกตัวผู้นะพ่อเนาะนี่ครับลูกได้ยักเดือนนะพ่อแบบนี้
สี่เดือน
ลูกประมาณสี่เดือนลูกตัวที่ไรพ่อนี่
ตัวที่สอง
ลูกที่สองครับแม่ลูกโคมนี่หกหมื่นห้าพันบาทลูกตัวผู้นี่ครับลูกเพื่อนเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาแม่เพื่อนแข้งขาดีนะพ่อเนาะ
แข้งขาดีเล็บดี
แข้งขาดีเรียบงามนี่ครับ นี่ครับหน้าตาแม่เพื่อน แม่ลูกหกหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองได้นะครับ แข้งขาดีเล็บงามครับหน้าตาแม่เพื่อนเดี๋ยวเบิ่งลำตัวแม่ ลืมเบิ่งความสูงให้เพื่อนว่า <laughs> สูงก็สิประมาณตัวนี้ประมาณเมตรสามสิบสามสิบบวกนะครับเด้อนี่ครับ บ่ค่อยสูงปานใดนะครับแม่ลูกลูกตัวที่สองลูกตัวผู้นี่ครับ ประมาณเมตรสามสิบเราได้พอเอาเช็คเบิ่งอีกจักหน่อย สามสิบกว่าพอยังบ่ถึงสามสิบห้าปานใดสามสิบสามบ่เกินนี่นะครับเด้อ นี่ครับ ครับนี่ครับแข้งขาดีหน้าตาเพิ่นนะครับ หกหมื่นห้าพันบาทนะพอเนาะนี่ครับ ลำตัวดีอยู่ครับนี่ครับลูกที่สองนี่ครับ อาจสิบ่ละเอียดปานใดครับเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายจักหน่อยนี่ครับ โคกค้างช่วงท้ายเต้านมนี่ครับ ลูกตัวผู้นี่ครับ แต่ประมาณสองตัว เบอร์โทรพ่อเพิ่น บ่มีครับเด้อเอา โอเคครับขอบคุณครับ บรรยากาศ โซนควายเนื้อครับนี่ครับมีแต่ควายผู้ล้วนครับโซนนี้นี่ครับ ถ้าเฒ่าแก่เพิ่นมาเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับเด้อนี่ครับทางนี้จะเป็นควายเนื้อครับบักผู้ทั้งนั้นเลยนี่ครับโซนนี้นะครับเด้อ นี่ครับ ก็ตามสภาพตามราคาครับโซนทางนี้ก็สิ ตามความใหญ่ความเนื้อหลายโตใหญ่นี่ครับ เป็นโซนบักผู้ทั้งนั้นเลยโซนควายเนื้อครับเด้อนี่ครับโซนนี้ ม่วนก็ซื้อเรียบร้อยแล้วควายเนื้อควายเนื้อก็มีตัวละสี่หมื่นถึงหกหมื่นครับนี่ครับ หลากหลายตามราคา นี่ครับ ควายเนื้อ ของพ่อไอ้สีเท่าไหรครับแบบนี้ เจ๊เท่าไหรครับแบบนี้ นี่ครับตัวเตี้ยลงมาเนี่ยจักหน่อยก็สี่หมื่นกว่าบาทครับแบบนี้นี่ครับ เป็นควายเนื้อเฮานะครับสี่หมื่นกว่านี่ครับ นี่ครับ ตันดีคักนะพ่อเนาะเนื้อหลายคัก นี่ครับสี่หมื่นกว่านี่ครับ สี่หมื่นหายบ่พ่อถึงบ่ สี่สิบ สี่สิบเก้า นี่ครับสี่สิบเก้านี่ครับเป็นห้องไว้ประมาณนี้นี่ครับควายประมาณนี้ครับโซนควายเนื้อเฮา นี่ครับ เอานี่ครับเบิ่งบักเทิกน้ำแน่ครับนี่ครับบักเทิกเฮานี่ครับเปิดราคาได้ครับบักเทิกตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ อ๋อพอดีตัวละ ราคาเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นห้าครับ
แปดสิบห้าควายยักปีครับนี่
กล้วย สองปีไปครับ
ควายสองปีปลายนี่ครับ หน้าตาเพิ่นสองปีปลาย ควายสองปีกว่าหวยคือปล่อยมันแล่นไปแล้วทางนั้นงัว
แม่นนี้
นี่ครับปล่อยงัวแล่นไป <laughs> นี่ครับควายสองปีกว่านี่ครับ
แปดหมื่น
หน้าตาลำโตขาแข็งนี่ครับ เล็บเล็บใหญ่ดีนะเอื้อกใหญ่นะครับตัวนี้แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ต่อรองได้ครับเด้อนี่ครับสูงประมาณเมตรสี่สิบ สี่สิบบวกนะครับ ประมาณเมตรสี่สิบบวกนะครับลำโต
อะไร หกหมื่น
แข้งขาใหญ่นี่ครับเบิ้งลึงเบิ้งหยางเพิ่นนี่ครับควายสองปีกว่า เอาไปคุ้มฝูงเอาถ้าอยากได้นะครับพกหางเชียงได้เพิ่น นะครับไข่มีบ่ ไข่ก็สิประมาณนี้แหละครับควายสองปี ควายสองปีครับประมาณนี้นะครับและตัวนี้นะครับ แปดสิบห้าต่อรองได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เอาเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดสามสองสี่ครับ
เจ็ดสามสองสี่
ครับผม
อำเภอใดเนาะครับ
อำเภอสิรินธรครับ
สิรินธรเฮานี่ครับ แปดสิบห้า
ครับแปดสิบห้าต่อได้ครับ
ต่อรองได้นี่ครับกล้วยสองปี เอาครับขอบคุณครับนะครับ รายละห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับนี่ครับบักภูคือกันนี่ครับสูงประมาณเมตร เมตรเกือบเมตรสี่สิบนะครับสูสีนี่ครับ ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ รายละห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับหน้าตาเพิ่น แข้งขาดี เล็บงามนะครับลำโตเพิ่นนะครับรายละห้าหมื่นหนึ่งพันบาท นะครับ ส้นบักเทิกทั้งนั้นเลยส้นนี้ <laughs> นี่ครับ อัปเดตราคามาฝากกันครับนะครับห้าหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นควายผู้ควายเนื้อครับนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับนะครับลำโตใจเย็นนะเด็กๆ อันนี้กกหางช่วงท้ายเพิ่นครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ สิประมาณนี้ครับเด้อควายผู้เฮานะครับอัปเดตราคามาฝากกันนะครับ ควายเนื้อเนาะพ่อเนาะ <laughs> อยู่อำเภอใดล่ะพ่อนี่
พี่บูล
พี่บูลมีเบอร์โทรบ่พ่อ
มีอยู่ครับ
ฝากไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
หนึ่งห้าเก้าห้า
หนึ่งห้าเก้าห้านี่ครับอยู่อำเภอพี่บูลนะพ่อเนาะครับขอบคุณครับนะครับเอาใครสนใจก็โทรสอบถามต่อรองเอาครับผมครับ เท่าได้พ่อแบบนี้ หกสิบห้า ต่อรองได้ครับหกสิบห้า สูงประมาณเมตรสี่สิบเพื่อกันนะครับ <laughs> กล้วยสองปีหกสิบห้าเพื่อกันนะครับเนื้อหนังเพิ่น เนาะ ตามราคาครับเด้อต่อรองเอา นี่ครับหน้าตาเพิ่น ลำตัวยาวดีแข้งขานี่ครับเอา นี่ครับ โซนนี้ก็จะเป็น <laughs> นี่ครับ กกหางเชียงไทยเพิ่นเนื้อหลายดีนะพ่อเนาะอ้วนดีตัวนี้ก็ได้นี่ครับ นี่ครับ เอานี่พ่อฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
เก้าหนึ่งหกสาม
เก้าหนึ่งหกสาม อำเภอ พี่บูลเฮานี่ครับเอา ครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับหกสิบห้าต่อรองเอาครับประมาณนี้ครับส่วนควายเนื้อเฮานี่ครับ เอานี่ครับเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์อีกจักตัวหนึ่งนะครับนะครับหน้าตาเพิ่นควายจักปีครับแบบนี้ ควายสามปีกว่านะครับหน้าตาตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ นี่ครับ แต่ว่าคนลายในออกกระทบบ่ครับแบบนี้ ออกมูลา นี่ครับเป็นลูกกระทบ แต่ว่าได้เรื่องโครงสร้างดีครับหน้าตาดำทะมิ่นขนาดเลย <laughs> นี่ครับหน้าเอิกใหญ่แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่ครับนี่ครับตัวนี้ขาแข้งใหญ่นี่ครับ แต่ว่าเอ่อควายก็แน่นๆกันยังน้อยนะครับสูงกับประมาณเมตรสี่สิบบวกอยู่ครับ นี่ครับประมาณเมตรสี่สิบห้าอยู่ครับตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาแน่อีกจักหน่อยนะครับย้อนแสงแน่นะครับ เมตรสี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้ อนาคตพอพันธุ์ควายสามปี ควายสามปี
ครับสามปีครึ่ง
สามปีครึ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งอีกด้านหนึ่งมันย้อนแสงจักหน่อยหนึ่ง นะครับ เอาเบิ่งทางนี้กันได้
รวมหมดเลย
นี่ครับเต็มเต็มโตอีกด้านหนึ่ง แน่นปานปลากระป๋องคือเก่า <laughs> นี่ครับมันแน่นกันแน่จักหน่อย เอาแข้งขาดี นะครับ
ไก่ที่อย่างที่ตา หมื่นสี่พี่ให้เท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้
ถ้าหกหมื่นสี่ครับห้อง
หกสิบสี่
ครับต่อรอง
ต่อรองได้นะครับหกหมื่นสี่พันบาทตัวนี้นะครับเด้อนะครับกล้วยสามปีกว่า สามปีครึ่งฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งเก้า
สามเก้าหนึ่งเก้าอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอดอนมดแดงครับ
ดอนมดแดง
ครับ
ครับขอบคุณครับนี่ครับเอาเพื่อมีผู้มักนะครับเนาะนี่ครับถ้าขายให้เพื่อนก่อนได้ก็ขายเลยครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวบางถ่ายจังหน่อยหนึงครับ นี่ครับกกหางช่วงถ่ายเพิ่นโอ้ย่อนแสงแน่นะครับเด้อตัวนี้ นี่ครับลำโตเพิ่น เนื้อหนังดีนี่ครับลึงดีไข่ดีครับขอบคุณครับ
สองราคาได้นี่
เอานี่ครับตัวผู้ตัวเมียละพ่อนี่
ผู้ทั้งสอง
ตัวผู้เบิร์ดสอง
เออตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้านะครับตัวแรก
เออ
สองหมื่นห้าพันห้า
เออตัวแรก
แข้งขาดีต่อรองได้
ขาดีตัวผู้เออ
ตัวต่อมาละพ่อ
ตัวต่อมาสามหมื่นพัน
สามหมื่นพัน
เออตัวผู้แบบงาม
ตัวผู้คือกันนะครับสองหมื่นห้าพันกับสามหมื่นพัน
สามหมื่นพัน
นี่ครับมักตัวได้ก็เลือกเอา
ห้อง
ห้องซื้อๆนะครับ แข้งขาดีทุกตัวนะครับสองหมื่นห้าพันบาท กับสามหมื่นพันสูง
พอจะแตะ
พอยังแต่สูงประมาณ ประมาณเมตรเศร้าหาบ่เกินนี่
มาตัวไหน
นี่ครับลำตัว สองหมื่นห้าพัน กับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับลำตัว
แบบงามด้วยเอ้า
แข้งขาดีนี่ครับโอ้ตัวนี้งามแล้วพ่อเนาะ
งามแล้วมันควายงามสามหมื่นพัน
โอ้ตัวสามหมื่นพันนี่งามกว่า
เออต้นไห้อยู่ดอกต่อดอกไร
นะครับ ครับพ่อควายจักปีแล้วพ่อจักเดือน
ควายตัวนี้พอดีตูปี
พอดีปีตัวสามสิบเอ็ดนี่นี่ครับ
ปีพอดีวัตถุตัวน่ะ
ประมาณปี
อายุเดียวกัน
อายุเดียวกันครับหน้าตาเพิ่น เอาเบอร์โทรจำได้บ่บัดนี้ เบอร์โทรเฮา
หลงแล้วบอกคนหาอยู่หันน่ะเขายังหูจักบุญเขาโทรมาหาข่อยอยู่มือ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 บ่จักราคา
แม่นตัวพิมพ์ให้เนาะ
ที่ไม่พอเด้อ
ครับครับโอเคครับเอาตามนั้นเนาะครับเนาะ
กูรอคือเก่านี่ล่ะ
ครับพ่อเอาโยมมือตะการคือเก่าผู้รอดี
เออพวกเก่าบ้านจะพื้อบ้านสะพื้อ
ครับพ่อ
บ้านสะพื้ออำเภอตาการ
ครับพ่อเอาขอบคุณครับพ่อ
คนดัง
<laughs> เอาของพ่อเลยครับบักเถิงเอาไล่เอาเท่าไรพ่อแบบนี้ สองแปดครับตัวนี้ สองแปดตัวนี้ ตัวต่อมาแล้วพ่อ สามห้านะครับตัวพุ่นดี
เรื่องหมื่นเก้า
หมื่นเก้านะครับ
ราคาห้องเลย
เป็นบักเถิกตั้งนั้น ต่อรองอ๋อตัวแม่ตัวนั้นบ่
ครับ
นี่ครับเออหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทตัวนั้น นี่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเป็นตัวแม่สาวหน่อยนะครับตัวนี้สามสิบห้า ตัวนี้เศร้าแปดโอ้ถอยจักหน่อยมันมาติดกันแน่นะครับตัวที่ท้ายเดือนนี่คือตัวเศร้าแปดครับเด้อเป็นบักผูนะครับเศร้าแปดสูงประมาณเมตร ประมาณเมตรสิบห้าครับบ่เกินนี่นะครับ เศร้าแปดตัวนี้สามสิบห้าใหญ่ขึ้นมาแน่บักผูนะครับสูงประมาณเมตรยี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวหน่อยจังหมื่นเก้านะครับ ต่อเนื่องเลยก็ได้ <laughs> นี่ครับตัวนี้ตัวได้พ่อ สามหมื่นเท่าไรครับนี่ครับ บักเทิกบ่ครับนี่ นี่ครับหน้าตาเพื่อนโอ้ สามสิบเจ็ดนะครับหน้าตาไม่ยิงแขวใส่กล้องอีกบ่แปรงฟันบ่ <laughs> นี่ครับหน้าตาเพื่อน แข้งขาดีตาแต้มแก้มจับออกข้อนะครับสามสิบเจ็ดครับตัวนี้นะครับใหญ่เหมาะอีกตัวหนึ่ง ต่อรองได้นะครับลำตัวเพิ่นสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับตัวนี้นี่ครับถ่ายต่อเนื่องเลยนะครับแข้งขาดีนะครับหน้าตาควายจักปีละพอนี่ ปีเครื่องนะครับกกค้างช่วงท้ายเอาหย่อนแสงจักหน่อยหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับกกค้างช่วงท้ายเพิ่น นะครับลำตัวหย่อนแสงจักหน่อยหนึ่งนะครับเอา
งามถ่ายงามหน้าตาดี
หน้าตาดีครับฝากเบอร์โทรอีกไหมพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสองนะครับ อยู่บนเท่าคือเก่า ครับนี่ครับเอาขอบคุณครับพ่อนะครับเอา สามสิบเจ็ดต่อรองเอาครับไผ่มักนะครับตัวนี้หมอเอาไปเลี้ยงกัน นะครับมีแต่แก่งบักฟูหน่อยทั้งนั้นเลยครับโซนนี้ นะครับเหมาะๆเลยมักตัวใดกับพี่นามเอาครับนะครับ เอาไปต่อครับผมครับ เบิ้งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับนะครับหกหมื่นห้าพันบาทครับเป็นราคาห้องไว้ ลูกตัวแม่นะพ่อนะนะครับลูกตัวเมียนะครับ ลำโตเพิ่น ลูกตัวเมีย แม่ลูกหกสิบห้าลูกตัวที่ใดครับพ่อนี่
ฮะ
ลูกตัวที่เท่าไหร่เนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกตัวสองในท้อง
แม่กระท้องม่านนี่ก็ได้
แม่กับท้องม่านแล้วจักเดือนครับพ่อ ประมาณจักเดือนเนาะ
ว่ามันสิ ว่ามันสามกับสี่นี่
ประมาณสามสี่เดือนนะพ่อเนาะนี่ครับลูกเพิ่น หุยหุยเลยลูกตัวแม่ แม่ลูกแล้วก็ในท้องอีกหกหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้นะพ่อนะครับต่อรองได้นะครับสูงประมาณเมตรสามสิบบวกครับตัวนี้นะครับ แม่ลูกหกสิบห้าครับคมนี่นะครับ แข้งขาดีหน้าตาดีลูกที่สองในท้องนะครับพอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
บ่
บ่มีนะพ่อเนาะอยู่อำเภอใดครับ อำเภอใดเนาะพ่อ
ฮะ
อยู่อำเภอใดเนาะครับ
อำเภอวารินนี่สิ
อ๋ออำเภอวาริน นี่ครับแม่ลูกหกสิบห้าราคาต่อรองได้อีกเนาะพ่อนี่ครับ
จิกคู่เมืองตำบล
อ๋อ คู่เมือง ตำบลบ้านโนนจิก
ตำบลคู่เมือง
ครับอืมนี่ครับตำบลคู่เมือง แม่ลูกแล้วก็ในทองอีกครับตัวนี้นี่ครับพอบ่มีเบอร์โทรครับเด้อนี่ครับทายอัปเดตราคามาฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับลำตัว แม่ลูกหกสิบห้าแล้วก็ในทองอีก สามสี่ เดือนนะครับ เอาประมาณนี้ครับตัวนี้ครับขอบคุณครับ แม่ลูกนะครับเบิ้งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับแม่ลูกโคมนี่ ลูกตัวผู้พ่อ ลูกตัวผู้นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่ลูกโคมนี่ครับสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกตัวผู้นี่ครับ หวยราคาสมาชิกเลย นี่ครับหน้าตาแม่เพิ่น ลูกแจ้งเดือนแล้วพ่อแบบนี้ โมแน่ใจนะครับเนาะสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับตัวนี้ต่อรองได้อีกนี่ครับหน้าตาแม่หน้าตาลูกนี่ครับเอา ตามนี้นะครับเด้อนี่ครับลูกตัวที่ใดเนาะครับแบบนี้
ตัวตัวแรกเลย
ลูกตัวแรกนะครับเบิ้งวงเขาเอาเด้อครับหน้าตา
ตัวแรก
ลูกตัวแรกนะครับตัวนี้นี่ครับเอาฝากเบอร์โทรไปได้พ่อ มีเบอร์โทรป่ะ
มีอยู่
ฝากไว้นะครับ ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่อำเภอใดพ่อ
อยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภอเมืองศรีสะเกษเฮาครับขอบคุณครับนี่ครับเอา ตัวนี้ก็สูงประมาณเมตรสามสิบบวกครับเด้อตัวนี้เกือบสามสิบห้าคนละ แม่นี่นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งลำโตเพิ่นด้านนี้นี่ครับ นี่ครับสูงประมาณเมตรสามสิบบวกนี่ครับ สูงประมาณเมตรสามสิบนะครับเด้อสามสิบบวกหน่อยๆนี่ครับ ลำโตแข้งขาดีเต้านมดีนะพ่อเนาะ นี่ครับโอ้นมงามตัวละ แข้งขาประมาณนี้นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับไปเดี๋ยวเบิ่งถ่ายจังหน่อยหนึง สี่สิบเก้ากกหางช่วงถ่ายเพิ่นเครื่องนี่ครับเต้านม อันนี้ลูกเพิ่นนี่ครับเต้านมเบิ่งเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ครับ สวยงามตามราคาครับตัวนี้นี่ครับเอา มีมีครบเดียวพอตัวนั้นแม่นบ่ตัวหน่อยบ่แม่นนะพ่อเนาะเอาครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ่งแก่งเล็กน้อยอีกจักหน่อยหนึงครับนี่ครับผู้หนึ่งแม่หนึ่งตัวซ้ายนี่ผู้นะครับเนาะ ตัวนี้ผู้นี่ครับตัวนี้แม่ตัวผู้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวผู้หมื่นเก้าพันห้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้านะครับสูงประมาณเมตร เมตรสิบห้าครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าตัวตัวแม่นะครับ
ตัวแม่หมื่นหกพัน
ตัวแม่หมื่นหกนี่ครับ มักตัวได้ก็เลือกเอานี่ครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับผู้น้อยแม่น้อยแม่สาวน้อยนี่ครับโอ้ย <laughs> นี่ครับนี่ครับผู้หนึ่งแม่หนึ่งตัวอยู่ด้านหน้านี่เป็นตัวแม่หนึ่งหมื่นหกพันกับหนึ่งหมื่น เก้าพันนะครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ หน้าตา แม่สาวน้อยกับผู้น้อย <laughs> พอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าห้า
สองห้าห้า
แปดสี่หนึ่งเจ็ด
แปดสี่หนึ่งเจ็ดนะครับอยู่อำเภอใดครับ
อ่าอยู่อำเภอเมืองมานี่ล่ะ
อำเภอเมืองอุบล ครับขอบคุณครับนะครับเอาใครมักกระจังโทรมาต่อรองเอานะครับ สายเด็กหน่อยครับแกงเด็กหน่อยครับขอบคุณครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ขอตรวจขอไปนำด้วยครับเด้อนี่ครับ ควายเลี้ยงเฮาอาจสิบ่ค่อยหลายปานใดนะครับสิเป็นควายเนื้อหลายสมัครกว่าครับมื้อนี้นี่ครับควายผู้ควายเนื้อนะครับ แต่ว่าควายเลี้ยงก็บ่ค่อยหลายปานใดครับเอาตามที่เห็นนะครับเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ